นะคะพี่น้องซุปเปอร์ใหญ่ๆเนาะ อันนี้เป็นอาหารนะคะ เราเอามาทำต้มยำนะคะ ต้มยำซุปเปอร์ ซุปคุณทุกคอมเมนต์การกดไลค์นะคะ พี่น้องซุปเปอร์ใหญ่ๆเนาะ บางคนกับท่านเคยลองเบิ่งได้จ้ะเด้อ แซ่บคือกันได้นี่ นะคะนะ แซ่บอร่อยรสเด็ด แซ่บ อร่อย ขอห่อนโกโก้จ้า สดน้ำมีแห้งมีแห้ง มากินกันนะคะ ปิดฝาสุดยอดเลยนะคะเนาะ ลองข้าวเหนียวจ้ำลองดู นี่ค่ะพี่น้อง ซุปเปอร์ใหญ่ๆนะจ๊ะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งได้อพี่ ซุปเปอร์ใหญ่ๆเลยจ้า บ่แม่นต้มแซ่บเด้พี่น้องอันนี้ ต้มยำใส่ใบมะขามอ่อนจ้ะ จ้ะ ใส่ใบมะขามอ่อนจ้า ควันห่วยๆเลยจ้ะ ต้มยำซุปเปอร์จ้ะ ใส่ใบมะขามอ่อนจ้า ควันห่วยๆเลยจ้ะ ต้มยำซุปเปอร์ไข่ช้อนมันนะคะ บ่มีดอกช้อนกลางพี่น้อง หอน อันนี้เป็นอาหารนะคะ เราเอามาทำต้มยำนะคะ ต้มยำซุปเปอร์ ซุปเอาไว้ก่อน ยังเหลือได้พี่น้อง ยังเหลืออยู่นะคะเนาะ จ้า ค่ะพี่น้อง อันนี้เขาก็มี ปิ้ง โอ้ ทอดหมูพี่น้องเลย นะคะเนาะ บางคนก็เฮ็ดกินหลายเทื่อแล้วล่ะนะคะเนาะ ต้มยำซุปเปอร์ ใบมะขามอ่อน สดน้ำฮ้อน นี่ค่ะพี่น้อง ทอดหมูอร่อยอร่อย มื้อนี้เรากินข้าวเหนียวนะจ๊ะ ข้าวเหนียวซื้อมามื้อนี้ นะคะเนาะ มา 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 ต้มยำหรือต้มส้มก็เอิ้นไปนะพี่น้องนะ ใส่ใบมะขามอ่อนนี่แหละอร่อย รสเด็ดเลยล่ะ จะบอกให้ วันนี้เมนูอะไรเนาะ มาดูกัน สแวบ ไข่ช้อนมันนะคะ บ่มีดอกช้อนกลางพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน เมนูหยังพี่น้อง ต้มซุปเปอร์ พี่น้องต้มยำซุปเปอร์บางคนกับท่านเคยลองเบิ่งได้จ้ะเด้อ แซ่บคือกันเด้นี่ นะคะนะ แซ่บอร่อยรสเด็ด วันนี้เมนูอะไรเนาะ มาดูกัน สวัสดี ขอบคุณสำหรับการรับชมนะจ๊ะ เป็นกำลังใจดีๆให้กันจ้าพี่น้อง สู้ๆกันไปนะจ๊ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้า ขอบ นี่ค่ะพี่น้อง ซุปเปอร์ใหญ่ๆนะจ๊ะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งได้พี่ แซ่บๆจ้ะพี่น้อง มามามา เป็นปิ้งหมู บางคนกับท่านเคยลองเบิ่งได้จ้ะเด้อ แซ่บคือกันเด้นี่ นะคะนะ แซ่บอร่อยรสเด็ด คุณทุกคอมเมนต์การกดไลค์นะคะ ต้มยำซุปเปอร์ ใบมะขามอ่อน สดน้ำฮ้อนคุณทุกคอมเมนต์การกดไลค์นะคะฮ้อนโกโก้จ้า สดน้ำมีแห้งมีแห้ง มากินกันนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนยังเหลือได้พี่น้อง ยังเหลืออยู่นะคะเนาะ จ้า ค่ะพี่น้อง อันนี้เขาก็มี ปิ้งโอ้ทอดหมูห่อนโกโก้จ้า สดน้ำมีแห้งมีแห้ง มากินกันนะคะ ปิดฝา วันนี้เมนูอะไรเนาะ มาดูกัน สวัสดี จ้าพี่น้อง ทอดหมู ทอดหมูด้วย บางคนกับท่านเคยลองเบิ่งได้จ้ะเด้อ แซ่บคือกันเด้นี่ นะคะนะ แซ่บอร่อยรสเด็ด แซ่บๆจ้ะพี่น้อง มามามา เป็นปิ้งหมู อันนี้ไข่ช้อนมันนะคะ บ่มีดอกซ้อนกลางพี่น้อง ห่อนห่อนจ้ะ ใส่ใบมะขามอ่อนจ้า ควันห่วยๆเลยจ้ะ ต้มยำซุปเปอร์ แซ่บ อร่อย พี่น้องเลย นะคะเนาะบางคนก็เฮ็ดกินหลายเทื่อแล้วล่ะนะคะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ทอดหมูอร่อยอร่อยมื้อนี้เรากินข้าวเหนียวนะจ๊ะ ข้าวเหนียวซื้อมามื้อนี้ นะคะเนาะมามามาเอาไว้ก่อนยังเหลือได้พี่น้อง ยังเหลืออยู่นะคะเนาะ จ้า ค่ะพี่น้อง อันนี้เขาก็มี ปิ้งโอ้ทอดหมูเอาไว้ก่อนยังเหลือได้พี่น้อง ยังเหลืออยู่นะคะเนาะ จ้า ค่ะพี่น้อง อันนี้เขาก็มี ปิ้งโอ้ทอดหมู อันนี้เป็นอาหารนะคะ เราเอามาทำต้มยำนะคะ ต้มยำซุปเปอร์ ซุป แซ่บ อร่อย ขอบสุดยอดเลยนะคะเนาะ ลองข้าวเหนียวจ้ำลองดู แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง มามามา เป็นปิ้งหมู คุณทุกคอมเมนต์การกดไลค์นะคะ อันนี้เป็นอาหารนะคะ เราเอามาทำต้มยำนะคะ ต้มยำซุปเปอร์ ซุปคุณทุกคอมเมนต์การกดไลค์นะคะบางคนกับท่านเคยลองเบิ่งได้จ้ะเด้อ แซ่บคือกันได้นี่ นะคะเนาะ แซ่บอร่อยรสเด็ด จ้ะพี่น้อง ทอดหมู ทอดหมูด้วย พี่น้องเลย นะคะเนาะบางคนก็เฮ็ดกินหลายเทื่อแล้วล่ะนะคะเนาะ คุณทุกคอมเมนต์การกดไลค์นะคะทุกคอมเมนต์การกดไลค์นะคะนี่ยังพี่น้อง ต้มซุปเปอร์ พี่น้องต้มยำซุปเปอร์ วันนี้เมนูอะไรเนาะ มาดูกัน สวัสดี พี่น้องซุปเปอร์ใหญ่ๆเนาะ นี่ยังพี่น้อง ต้มซุปเปอร์ พี่น้องต้มยำซุปเปอร์ แซ่บๆจ้ะพี่น้อง มามามา เป็นปิ้งหมู นี่ยังพี่น้อง ต้มซุปเปอร์ พี่น้องต้มยำซุปเปอร์จ้ะ ใส่ใบมะขามอ่อนจ้า ควันห่วยๆเลยจ้ะ นะคะ ต้มยำซุปเปอร์ทุกคอมเมนต์การกดไลค์นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ทอดหมูอร่อยอร่อยมื้อนี้เรากินข้าวเหนียวนะจ๊ะ ข้าวเหนียวซื้อมามื้อนี้ นะคะเนาะมามามาบางคนกับท่านเคยลองเบิ่งได้จ้ะเด้อ แซ่บคือกันได้นี่ นะคะเนาะ แซ่บอร่อยรสเด็ด คุณทุกคอมเมนต์การกดไลค์นะคะ แซ่บ อร่อย ใบมะขามอ่อน เมนูหยังพี่น้อง ต้มซุปเปอร์ พี่น้องต้มยำซุปเปอร์ อันนี้เป็นอาหารนะคะ เราเอามาทำต้มยำนะคะ ต้มยำซุปเปอร์ ต้มยำซุปเปอร์ ใบมะขามอ่อน สดน้ำพี่น้องเลย นะคะเนาะบางคนก็เฮ็ดกิน หลายเทื่อแล้วล่ะนะคะเนาะ ซุปเปอร์ใหญ่ๆเลยจ้า บ่แม่นต้มแซ่บเด้พี่น้องอันนี้ ต้มยำ